สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่ชอบเครื่องเสียง วันนี้ผม คนทำซาวนะครับ ขอรีวิว เครื่องเสียงอันนี้เป็นเครื่องเสียงมือสองทั้งหมดเลย มี พี่ท่านหนึ่งให้มาประกอบ ทำให้ใหม่ ตู้เป็นตู้ออเดอร์4ออเดอร์4มา20 มิล แต่นี้เป็นใบเก่าของผมแกอยากได้ผมก็เลยขายให้ดอก15 นิ้ว ใช้เสาเสียบ แล้วก็เสียงกลาง เสียงกลางอันนี้เป็นใบของผมเอามาใส่เพราะว่าของแกเป็น15 นิ้วแต่เสียงมันไม่โอเดี๋ยวผมต้องทำใส่ network ใหม่ตัวนี้ใช้10 นิ้ว rack เป็น rack ไม้นะครับทำเสร็จเมื่อคืน ยังไม่ได้ลงสี mix เป็น mix ยามาฮ่า แต่ว่ายามาฮ่าจีน ก็เสียงก็ใช้ได้ มี Echo แล้วก็มี USB Low Mid High เสียบไมค์ได้สี่เสียบไมค์ได้ทั้งหมด เป็นไมค์เป็น line mono 6 channel ก็ใส่คอมสัก2 channel ก็เหลือที่เสียบไมค์4ช่อง ครับ ก็คือเวลาเราเล่นเป็นเปิดเพลงหรืออะไรเราต้อง pan ซ้ายขวาเพื่อที่จะให้มันเป็นสตูดิโอ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกมันเขียนว่าเอฟเฟกแต่ว่ามันไม่ใช่เอฟเฟกมันเป็น Echo ครับเหมือนงานวัดยังไงอย่างนั้นนะ ตัวต่อไปอันนี้เป็นไมค์ลอย ไมค์ลอยตัวนี้เป็นหัวคอนเดนเซอร์ไมค์โปร ร่วงยังไงก็ไม่พังครับ ตัวต่อไปเป็น Cross 223 XL ตัวนี้ 2Y 2Y ได้ 3Y 2 2Y สตูดิโอ 3Y mono นะครับตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ เป็นปลั๊กรางแบบ auto เปิดปิดคือไม่ต้องไปยุ่งกับ volume อะไรมันเลย แค่เปิดปิดมันจะ วิ่งเรียงค่อยๆปิดทีละตัวทีละตัวเวลาเราเสียบข้างหลังเราจะต้องทำให้แบบว่าอันตัวไหนควรจะเปิดก่อนตัวไหนควรจะเปิดหลังยังไงครับเราต้องเสียบ1 2 3 4ให้ถูก ตัวนี้ ต่อไปตัวนี้ขับเสียงกลาง NTS ตัวนี้รู้สึกแกะดูเมื่อวานนี้ข้างละ200 วัตต์ มันเขียนว่า PA 800แต่ข้างละ200 วัตต์ ตัวที่ขับโลก็คือณัฐพงศ์ NPE C 1500ตัวนี้ไม่มี ยังไงนะไม่มีการซ่อมไม่มีการอะไรมาเดิมๆครับแต่ว่าสภาพก็ประมาณนี้แหละ ราคาก็ไม่แพง เบ็ดเสร็จชุดนี้ อยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆ 20,000 ต้นๆก็ถือว่าใช้ได้ รับงานได้สบายๆครับ ถ้าอยากเพิ่มก็แค่เราก็แค่เพิ่มตู้เข้าไปอีกข้างละเซต ตอนนี้คือเป็น2x2แล้วเพิ่มให้เป็น4x4ได้เพราะว่า ตัวนี้ส่วนมากเขาจะไปขับกลางแหลมแต่ว่าเรามาขับเบสได้ไม่เป็นไร มันอยู่ที่เราจูน แล้วก็อยู่ที่ตัวตู้ด้วยอยู่ที่ตัวดอกตัวดอกด้วย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองซาวด์เพื่อนๆฟังตัวนี้เป็นคาราโอเกะใช้ Soundfont Mix 2009เป็นโปรแกรม Xteam ก็เสียงก็บ้านๆแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้สำหรับคนที่ชอบร้องเพลง แนะนำนะครับถ้าเบส15กลางจะต้องเป็น12หรือ10มันจะได้ความใสแล้วเสียงเวลานี้มันจะไม่เบสจะไม่ไปกด เสียงกลาง เสียงกลางจะได้ใสๆ เนี่ยครับประมาณนี้ ดังใสๆอันนี้โน้ตบุ๊กของลูกค้าเอามาให้ลงคาราโอเกะให้ แล้วก็มาใส่ Soundfont เป็น Mix 2009วันนี้ก็จะ ทำ rack ให้เสร็จ เหลือแค่ลงสี สำหรับ คนที่ชอบร้องเพลงนะครับ มือสองก็ไม่เป็นไร มันอยู่ที่ว่าเราจะ control เสียงมายังไงแค่นั้นอยู่ที่มือเราเสียงดีไม่ดี เก่าที่เขาใหม่ที่เราครับ ราคาถูกๆฟังได้สบายๆอันนี้รับงานได้สบายๆครับ เนี่ยครับเสียงกระเดื่อง มาเต็มๆ ลำโพงโล ไว้3 นิ้ว โครงหล่อ อันนี้ได้ ราคาถูกๆมา ครับประมาณนี้ครับเสียง ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ คนทำซาวสวัสดีครับ